สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นความสุขในทุกๆวัน เพราะทุกอย่างเป็น general reading แล้วก็เป็นพลังงานรวมนะคะ แล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้เพื่อสมัครสมาชิกทางช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษตามระดับนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของ เรามาดูกันซิว่าธาตุใด ราศีใด ที่จะได้สละโสดภายในปี 2022 นี้นะคะ อีก 2 เดือนนั่นเอง แล้วก็กับใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ขอ Oracle Card ก่อนค่ะ Oracle Card The Moon นะคะ Moonology ราศีใดนะนะคะ ธาตุใด ที่จะได้สละโสดนะคะ ภายในปี 2022 นี้นะคะ มา ขอ1ใบนะคะ ขอ1ใบ ธาตุใดราศีใดนะคะ จะได้สละโสดภายในปี 2022 นี้ ขอ1ใบค่ะ ว้าว Aquarius นะคะ ราศีกุมธาตุลมค่ะ ราศีกุมธาตุลมนะคะ จะได้สละโสดภายในปีนะคะ 2022 นี้นะคะ เดี๋ยวขอ1ใบ ขออีก1ใบนะคะ เพราะว่ามันต้องเป็นคู่เนาะนะคะ สละโสดมันเป็นเลขคู่ขอ1ใบค่ะ ธาตุใดราศีใดที่จะได้สละโสดภายในปีนี้คะ โอ้โห เหมือนกันเลยค่ะ ธาตุลม Aquarius นะคะ ราศีกุมนะคะ เปิดขึ้นมาเป็นพลังงานของธาตุลมโดดเด่นมากเลยนะคะ ราศีธาตุลม ธาตุลมก็จะเป็น เมถุนนะคะ ราศีกุมนะคะ แล้วก็ เมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานนะคะ กับใคร เดี๋ยวเรามาดูซิ กับใครคะ ขอพลังงานธาตุลม กับใครคะ 9ถ้วย กับใครคะ 9ถ้วยค่ะ The Magician <laughs> กับใคร ว้าว คนคนนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน เป็นคนที่ ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีทุกอย่างพร้อมขาดอย่างเดียวคือการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ เป็นคนที่แบบ ลุยอะนะคะ ลุยตรงๆ มีเหตุและผล มีความเฉลียวฉลาดเก่ง แล้วก็มีความสามารถนะคะ ดูเจ้าชู้ ดูอะไรแบบนี้ แต่เขาถ้าอยู่ในความสัมพันธ์เขาก็เป็นคนที่ support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่ไม่ถอย ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนสู้ เป็นคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ คือจะโสดก็ได้ จะมีคู่ก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ happy กับชีวิต เป็นคนที่ positive เป็นคนที่คิดบวกนะคะ ฉลาดเก่งรู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องทำยังไง จะเข้าหาคนนี้ยังไง มีไหวพริบปฏิภาณ รู้สึกว่าเป็นคนเหมือนมีเล่ห์กล เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ trick ในตัวตนของตัวเอง รู้ว่าจะสนทนาคุยกับคนโน้นคนนี้ยังไงนะคะ งานเขาออกจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องเจอผู้คนมากมายนะคะ เจอผู้คนมากมาย contact กับผู้คนมากมาย อาจจะเก่งเรื่องของการตลาด marketing เก่งเรื่องของการทำงานออนไลน์ หรือว่าการ contact การติดต่อสื่อสารอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าวาจาของเขานะคะ คำพูดของเขาน่าเชื่อถือ คำพูดของเขาเป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถมากๆนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีเหตุและผลมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ ทำให้รู้สึกว่า คือบางท่านอาจจะได้นะคะ สละโสดกับคนคนนี้นะคะ ลักษณะสไตล์แบบนี้ แล้วก็ราศีนี้นะคะ ราศีธาตุลมราศีกุมนะคะ ที่ออกมานะคะ แต่จริงๆก็จะเป็นธาตุลมก็จะเป็น เมถุนตุลกุมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เขาเป็นคนที่เก่งฉลาด แล้วก็มีความสามารถมากๆ คุณจะเจอใครที่เขามีเหตุผลสุดๆนะคะ ดุดัน แล้วก็เป็นคนที่แบบ ทำอะไรต้องสู้สุดใจทำต่อไปนะคะ ลุยแล้วก็เป็นคนไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูนางฟ้ากันค่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบนางฟ้ากันนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะได้พบเจอกับชาวธาตุลมที่เขามีความเป็นคนที่ เก่งจริงๆ ทำอะไรคือต้องคิดคำนวณนะคะ แล้วก็มีเหตุและผลมากๆเลยนะคะ จะไม่เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเองมากๆนะคะ มีอะไรเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ คนนี้อาจจะชอบแบบ มีโลกส่วนตัวด้วยนะคะ ดู ชอบธรรมชาติ รักธรรมชาตินะคะ บางคนสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองนะคะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ within the next few months นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ เหมือนกับว่า มันจะอาจจะมีเรื่องราวที่แบบเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าการได้เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นไปในทิศทางที่ดี คุณอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้ เพราะ คุณจะได้เจอใครที่เขารู้สึกว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในตัวตนของตัวเอง เก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆเรื่องของการงานการจัดการหรือว่าทุกเรื่องนะคะ เป็นคนที่ เขาอาจจะเป็นเหมือนลมนะคะ ดูไม่รู้เลยว่าเขาจะเป็นมาในทิศทางไหน แต่เป็นคนที่ กล้าหาญโผงผางชัดเจนแล้วก็หนักแน่นนะคะ นี่คือ ธาตุใดราศีใดที่จะได้สละโสดภายในปีนี้นะคะ และก็กับใครด้วยลักษณะตัวตนก็ได้บอกไปแล้วนะคะ แหมเข้ามาโดดเด่นราศีกุม แล้วก็ธาตุลมเลยทีเดียวนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อีกไม่กี่เดือนด้วย นะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ